ตรียมสอบครับ
ลูกชายกำลังเตรียมสอบ
ครับ
จะเข้ามหาลัย
เก็บขวดก็ได้ครับ ไอ้ทองเตรียมสอบเตรียมไว้20 หน่วยเร็วกันใช่ไหม หลังจากเตรียมสอบให้ลูกโตน้อยคิดว่า น่าว่าโตพวงครับ ก็ใช่ไหมโปรดเครื่องตุกไปหมดเลยก็ใช่ไหม ไอ้แกว่ากูรู้ไม่ล่อพอไม่รวย กว่าป้าหากินแบบเศรษฐกิจพอเพียงปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก เข้าใจไหมเราทำตามในหลวงรัชกาลที่ 9พระองค์ทรงมีนำประเทศเพื่อแป้มาถึงประชาชนราษฎรทั่วประเทศเดี๋ยวได้พ้น ส่งลูกเรียนจบปริญญาโทไว้ ลูกกูจบปริญญาโทไว้ ลูกกูกัน <laughs> จบปริญญาโทไว้ ลูกกูว่างนี้ทำงานเดือนเป็นแสนนานนาน เด็กเดือนคนจังหวัดซื้อรถในแควนมันกันหนึ่ง700,000นานนานนาน ใช่ตรงนั้นนะพ้นเลย700,000พ้นกันนาน เสือสันไว้ <laughs> ลูกบ่าวกูก็จะมาเดือนเป็นแสนนานนาน เชียงว่าเดือนนี้ ซื้อบ้านในแควนมันลัง1,300,000นานนาน นานว่า700,000นาน ลูกสาวกูเรียนรามได้ผัวสองคนนาน นานได้กันนาน มันดีเพื่อได้ผัวสองคน ไม่ดีเพื่อเดือนก่อนผัวคนแหวกซื้อรถได้กันหนึ่ง700,000นานนาน พอเดือนนี้ผัวอีกคนหนึ่งซื้อบ้านในหลัง1,300,000นาน หน้าโตก็ลูกบูเราแล้วนาน ขวามันนาน <laughs> สวัสดีดองทั้งหลาย ดองแม่มึงนะ <laughs> กูไม่คำว่าเป็นรองก็ไว้โตกูไม่เป็น
ทำไมอะพี่แก้ว
<laughs> จำได้ดี นี่กูได้ว่าลานปล่อยปี้ฮะ ใช่กูไปตัดผมจึงไอ้โตก็ควักตังกูไปกัน ควักไปร้อยนึงใช่ควักไปตัดผม ให้แกไปน้อยกว่าไปตัดผมไอ้โตว่าควักกันที่กูควักตัดผมกัน มันไม่ได้ปล่อยจังหวะกูหนังพอตัดของกูเสร็จยอมตายยอกขึ้นนึกขึ้นได้ไหวโตควักไหวร้อยหนึ่งกันตัดต่อยันแม่มเกลียงกริบ บ้าแก่ตาย ตามใจไปน้อย มึงกันกับเด็กไม่เอาแกกูแม่ไม้เกินมากจ้ะเราแก่แล้ว
พี่แก้วนี่จีบแม่ไม้เหรอคะ
ครับ แกคืนป้านอนโรงแรม มึงยังเอารถเลยแกว่าแกมึงพุ่งหรือมาก เอารถเลยแกอ๋อแกนไรนะตี 5ถึงตี 7ได้คืน5 ดอกมึงกินเลย แต่มึงเอามันและกล้วยชุน น้ำเตี๋ยวโบก็ <laughs> อดยาจูบเลยกูเกินว่า ดีใจยังไง จึงมึงกันจบกับแดกเกอร์หันใจเดินไม่จับแค่เดียวเลยเพื่อน ห้ายากินเนี่ยจ้ะ ยาเลยกูได้ใกล้อยู่ในสมาคม ภูมิปัญญาใจยาปืนบ้าน
พี่แก้วมียาขายด้วยเลยคะ
กับแกก็เดียว
ดีไหมล่ะ
อ๋อดีน้องเออคนข้างบ้านปีคนแก่แก่กินคนละชุดคนละชุด วันนี้ตุ่มไม้เต้าหมดแล้วไอ้เร็วนอนเทแล้วนะ เอาไปไหนแล้วกันไม้เต้ากันนอนเท มันต่ำจนยากูไม่ปักใกล้ไอ้เปรตนั่น มันเปรตนั่น เลย ตึงมันมึงกันใจแต่ใดแค่เดียวใจอะต้องว่าปลัดตนนู้น ใจก็ปลัดตนนู้น เพื่อแกได้ปลัดลง ห่อขึ้นไปแล้วแก ยืนจะใช้ปลัดใจ ตามไม่คิดเลยเปรตนี่เลยมาขึ้นแจ้งกับกูจ้ะ แต่ว่าใจที่ว่ามึงขึ้นนั่นขึ้นไปใจขึ้นแมวหลอกคอยนอก